สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับสาลี่นะคะสาลี่เอาสกินแคร์เกาหลีมาเห่อให้ดูค่ะบางตัวใช้ไปแล้วด้วยนะคะจะเอาผลลัพธ์มาบอกด้วยนะคะแล้วก็มีเครื่องสำอางชิ้น2ชิ้นอะไรแบบนี้นะคะมีตัวที่แบบ fail ด้วยก็คือแบบใช้แล้วไม่ชอบเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังนะคะอยู่ในนี้แล้วนี่นะคะก็สาลี่สั่งมาจาก yesstyle yesstyle.com นะคะสั่งมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาปีที่แล้วผ่านไปหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะจริงๆเขามาส่งเร็วมากเลยนะปกติถ้าเกิดว่าสั่งกับ YesStyle เนี่ย สาลี่อยู่ยุโรปใช่ไหมคะมันก็จะใช้เวลาประมาณแบบ2อาทิตย์ไปจนถึงเดือนหนึ่งขึ้นอยู่กับว่าความเร็วของไปรษณีย์เขามีมากแค่ไหนนะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์อันเนี้ยกล่องเนี้ยสาลี่สั่งไป100 150 160ยูโรอะค่ะเขามาส่งเร็วมากเลยมาส่งแบบภายใน1อาทิตย์ก็มาแล้วอะค่ะตอนแรกตกใจมากเฮ้ยทำไมมาเร็วแล้วก็ตอนที่สาลี่สั่งเนี่ยมันร้อยแบบ100 up ใช่ไหมคะจริงๆแล้วที่นี่ถ้าเกิดว่านำเข้าเครื่องสำอางหรือว่านำเข้าของทุกๆอย่างเนี่ยถ้ามันมีมูลค่าเกินกว่า22ยูโรขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องเสียภาษีนำเข้าใช่ไหมคะสาลี่ก็ เตรียมใจไว้แล้วว่า เดี๋ยวมาถึงเราก็ต้องเสียภาษีใช่ไหมแต่ว่ามารอบนี้ก็ไม่โดนภาษีด้วยเพราะว่าเขาจ่าหน้าซองนะคะสาลี่เห็นว่าเขาจ่าหน้าซองว่าอันเนี้ย กล่องเนี้ยส่งมาจากที่อังกฤษนะคะเป็นคลังสินค้าของเขาที่อังกฤษก็เลยตอนนั้นมันยังไม่มี Brexit ด้วยใช่ไหมมันก็เลยไม่โดนภาษีอังกฤษกับไอร์แลนด์เนี่ยยังอยู่ใน EU เหมือนกันก็เลยยังไม่โดนภาษีใช่ไหมคะก็โชคดีเลยเพราะว่าไม่งั้นก็คือโดนภาษีอาจจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ ใครที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะคะเขามี warehouse ที่เนเธอร์แลนด์ด้วยถ้าสาลี่จำไม่ผิดนะคะสาลี่เคยสั่งมาแล้วมันมีจ่าหน้าซองว่ามาจากเนเธอร์แลนด์นะใครอยากสั่งถ้าอยู่ประเทศไทยมีน้องๆมารายงานเรียบร้อยแล้วว่าถ้าสั่งต่ำกว่า 1,500 เนี่ยเขาส่งฟรีนะคะต่ำกว่า 1,500 เขาก็ส่งไปที่เมืองไทยด้วยแล้วเราก็จะไม่โดนภาษีถ้าเกิดว่าใครอยากใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกาหลีแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ โอเคอันเนี้ยผ่านไปหลายเดือนแล้วก็อย่างที่บอกว่าบางอย่างเนี่ยก็คือเปิดใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูตัวแรกกันดีกว่าตัวแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ซื้อซ้ำแล้วก็ถ้าเกิดดูสาลี่มาสักพักหนึ่งเนี่ยสาลี่จะแบบปลื้มกับตัวนี้มากเลยนะคะเป็น iUNIK Black Snail Restore Serum นะคะตัวนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดู ขวดด้านในมันจะเป็นแบบนี้อันนี้สาลี่ใช้อยู่นะคะใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่งแล้วก็ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใช้ต่อเนื่องดีไหมแต่ว่ามันแบบใช้ดีจริงๆในเรื่องของจุดด่างดำที่เกิดจากสิวนะ อันเนี้ยสาลี่บอกเลยว่ามันทำให้จุดด่างดำหายเร็วภายใน 1 เดือน แต่สาลี่ต้องบอกก่อนนะว่าสาลี่ก็มีตัวช่วยอย่างอื่นด้วยใน step การลงสกินแคร์ไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็จะมีพวก AHA ที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิวด้วยนะ แล้วก็มีพวกน้ำตบหน้าโทนเนอร์ที่ช่วยในเรื่องของการกระจ่างใสด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของจุดด่างดำสาลี่ใช้แล้วแบบเห็นผลมากนี่รอบที่2ที่สาลี่เป็นสิวแบบสิวประจำเดือนอะแล้วสาลี่ไปกดใช่ไหมมันก็เป็นจุดด่างดำอยู่ช่วงเนี้ยแล้วเห็นชัดมากเลยมันแบบอยู่ตรงกลางหน้าประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วใช้ตัวเนี้ยพอแกะตัวนี้มาใช้ก็คือ1เดือนก็คือแบบจางเร็วมาก แล้วก็ราคาย่อมเยามากเลยสาลี่เดี๋ยวสาลี่ขอเปิดเว็บไซต์เปิดแอปเข้าไปด้วยนะ เพราะว่าสาลี่จำไม่ได้แล้วว่า สั่งอะไรมาบ้าง เพราะว่านานมากแล้วจริงๆ ราคาตัวนี้ปัดเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณ 14-15 ยูโรนะคะ ก็ถือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ 400-500 มากประมาณนั้นนะคะ ใช้ดีมากโอเคมากสำหรับตัวนี้สาลี่ซื้อใช้เป็นขวดที่2แล้ว แล้วก็คิดว่าจะซื้อใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไม่เจอตัวใหม่ที่มันดีกว่านี้นะคะสรรพคุณของเขาก็คือเนี่ยเดี๋ยวอ่านข้างกล่องให้ฟังนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบ powerful serum เลยนะคะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น มี lifting ด้วยนิดหน่อย brightening เป็นหลักนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของริ้วรอยเล็กน้อยนะสาลี่นะเห็นผลในเรื่องของจุดด่างดำแล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยก็คือได้จากตัวนี้โอเคมากนะคะทีนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวน้องใหม่ แต่ว่าใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง คือซื้อมา2ขวดนะ เป็นตัวนี้นะคะจากยี่ห้อ NEOGEN จริงๆเมื่อก่อนสลิเคยใช้มาร์คของ NEOGEN แล้วนะคะ แล้วก็ชอบมากแนะนำเพื่อนๆไปด้วย ทีนี้สลิไปดูวิดีโอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกาหลีที่แบบว่าเขาชอบในปีที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีคนเนี่ย mention ก็คือพูดถึงตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Real Ferment Micro Serum พักหลังๆเนี่ยสาลี่ได้ยินคำว่า ferment บ่อยๆนะคะ เป็นตัวเขาเรียกอะไรส่วนผสมที่หลายๆแบรนด์เขาจะเอามาเป็นตัวชูโรงในผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ไม่ได้ศึกษาหาความรู้อะไรมากมาย ไม่ได้เปิดวิดีโอ แล้วก็ไปนั่งดูว่าไปนั่งจดว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ plump ก็คือทำให้ผิวของเราดูเต่งตึงกระชับอะไรแบบเนี้ยนะคะสาลี่ใช้หมดไปแล้ว1ขวด อันเนี้ยขวดด้านในมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้หมดไปแล้ว1ขวด แล้วก็ตอนนี้ใช้ขวดที่2อยู่ ถามว่าเนื้อมันเป็นยังไงสาลี่คิดว่าเนื้อมันอะเป็นเนื้อครีมที่แน่น บีบมามันจะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็ มันแน่นๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ เขาเรียกอะไรมันไม่เหนียวแล้วมันซึมเร็วพอสมควรนะคะอาจจะต้องมีการวนนิดนึงแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะนั่นเองนะถามว่าใช้แล้วดูหน้าแบบกระชับอะไรไหมมันอาจจะไม่ได้แบบยกตึงเลยเหมือนกันที่ไปทำศัลยกรรมหรือว่าฉีดโบท็อกอะไรแบบนี้นะแต่ก็รู้สึกว่าผิวของเรามันแน่นๆขึ้นอะบอกไม่ถูกอันนี้ต้องใช้จริงๆนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราช่วยผิวของเรานิดนึงให้มันกระชับมากยิ่งขึ้นอะนะคะอันนี้สาลี่ชอบนะแล้วก็ราคาที่ขายที่ Yes Style เนี่ยอยู่ที่ 25-26 ยูโรประมาณนั้นนะคะบางช่วงก็จะมีโปรโมชั่นถูกกว่านี้แต่ว่าสาลี่ใช้อันนี้แล้วก็ชอบเอาจริงๆเลยนะเรื่องริ้วรอยเรื่องความ firm อะไรแบบเนี้ยใช้ครีมอ่ะมันอาจจะเห็นผลได้ยากไม่ชัดเจนเหมือนกันที่เราเดินเข้าคลินิกไปยกกระชับไปฉีดโบท็อกอะไรแบบนี้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าทางเลือกของคนอ่ะมันเป็นแบบไหนบางคนอาจจะเลือกที่จะไปเข้าคลินิกเพื่อที่จะได้แบบเห็นผลเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยไม่อยากจะเข้าคลินิกก็คือหาซื้อครีมพวกนี้มาใช้ซึ่งครีมลายกระชับลายแบบว่าเรื่องลดริ้วรอยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบแพงส่วนใหญ่อะเคาน์เตอร์แบรนด์อะมันจะแพงนะคะสาลี่มองว่าราคาเท่านี้แล้วก็ใช้แล้วเรา happy อ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นส่วนผสมมันมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่า Real Ferment ที่ช่วงนี้ดังกันมากเลยนะคะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในลายเดียวกันเลยนะคะเป็นของ NEOGEN แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Real Ferment Micro Essence นะคะซึ่งตัวนี้สาลี่ยังไม่ได้เปิดทดลองใช้นะคะเขาบอกว่า 93% Microbio Ferment Complex นะคะเป็นส่วนผสมที่มาจากแบบธรรมชาติมากกว่า 93% เลยนะคะแล้วก็อันนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ brightening ก็คือให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะเขาบอกว่าใช้ daily ใช้ได้ทุกวันใช้ได้ทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะคะอันนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้เพราะว่าสาลี่เป็นคนที่ไม่ชอบเปิดผลิตภัณฑ์ใช้ซ้ำๆกันอย่างตอนเนี้ยสาลี่มี Essence อยู่ที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของ iUNIK ใช่ไหมคะซึ่งตัวนั้นก็โอเคใช้ดีมันจะมีส่วนผสมที่ชื่อว่า Galactomyces นะคะซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่SK2 มีแล้วเขาก็บอกว่าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัว dupe ของ SK2 เลยแหละของ iUNIK ใช่ไหมสาลี่ก็ใช้ตัวนั้นอยู่ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวตัวนั้นหมดเดี๋ยวสาลี่ก็ต้องมาลองเปิดกูอีกว่ามี Essence ตัวไหนที่สาลี่จะต้องใช้อีกไหมนะคะถ้าไม่มีก็จะหยิบตัวนี้มาใช้แต่ว่าด้านในเป็นลักษณะแบบนี้น้ำ Essence แบบนี้ใสๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูอัปเดตละกันว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสาลี่ไม่ได้แบบว่า คิดว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ลายเดียวกันจำเป็นจะต้องใช้พร้อมกันแบบนี้ไม่ใช่นะคะก็ดูส่วนผสมถ้ามันใกล้เคียงกันอะไรแบบนี้แล้วก็ปรับใช้ไปค่อยๆปรับใช้ไปแต่ว่าอยากทดลองใช้ก็เลยซื้อมาด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวถัดไป มาพูดถึงเรื่องกันแดดกันบ้างกันแดดของแบรนด์นี้เนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นดราม่าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสาลี่ก็ไม่ได้ตามดราม่าว่ามันไปจบที่ไหนอะไรยังไงนะคะ นั่นก็คือกันแดดของ PURITO นั่นเองสาลี่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PURITO หลายตัวอยู่เหมือนกันว่าจะเป็น Essence ตัวครีมเนี่ยก็ชอบอยู่ กันแดดนี่โด่งดังมากในปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็น้องๆที่ดูสาลี่นี่แหละก็บอกว่าเฮ้ยพี่สาลี่ซื้อกันแดดมาใช้สิก็เลยตัดสินใจสั่งมาทีนี้สาลี่สั่งมา2หลอดนะคะ สั่งมาก่อนที่เขาจะมีดราม่ากันนะ สั่งมาเนี่ยมี 2 รุ่นด้วยกันนะคะ อันแรกจะเป็น Comfy Water Sunblock SPF 50 นะคะ หลอดเขาจะเป็นสี ขาวฟ้านะคะขาวแล้วก็มีแถบสีฟ้าแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น Centella Green Level Safe Sun SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ก็จะเป็นหลอดที่มี สีขาวแล้วก็แถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ความต่างรู้สึกว่าเท่าที่ดูจากการรีวิวนะเขาบอกว่าถ้าผิวแพ้ง่าย ให้ใช้สูตร Centella เนี่ย ใช้สูตรนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าผิวแห้งอยากได้ความชุ่มชื้นด้วยเนี่ย ให้ใช้สูตร Comfy Water นะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเรื่องดราม่าเผื่อว่าใครยังไม่รู้ว่าเขามีดราม่าอะไรกัน ก็คือว่า เขาเคลมเอาไว้ว่าตัวกันแดดของเขาเนี่ยมี SPF 50 บวก PA บวกบวกใช่ไหม ทีนี้หลาย ๆ คนก็อาจจะสงสัย มีหลายคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมัน SPF 50 จริงหรือ เขาก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปทดลองที่ lab ไปพิสูจน์ว่ามันมี SPF ค่า SPF เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ทีนี้ lab ที่เขาใช้เนี่ยมันก็ส่งผลกลับมาว่าเฮ้ย SPF มันไม่ถึงนะสลิจำตัวเลขไม่ได้ แต่ว่ามันไม่ถึง 50 ทุกคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยอ้าวแล้วมาเขียน 50 โปรโมทว่าเป็น 50 มันหลอกกันหรือเปล่า หลอกผู้บริโภคหรือเปล่านะคะ ทีนี้คำชี้แจงเท่าที่สาลี่ ฟังคร่าวๆนะคะสาลี่ไม่ได้ไปศึกษาอะไรมากมายคำชี้แจงของทางบริษัทเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาที่เขาผลิต ตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์พวกนี้มาเขาก็ส่ง ไปตรวจที่ lab ของเขาที่เกาหลีใช่ไหมซึ่งแต่ละ lab เนี่ยเขาก็จะมีวิธีตรวจของเขาไม่เหมือนกัน สารที่ใช้ในการตรวจก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าตอนที่เขาผลิตเนี่ย เขาวัดได้50จริงๆนะแต่ว่าพอนานๆไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึง ทำไมแลบอื่นถึงวัดไม่ได้ค่าอย่างที่เขาเคลมเอาไว้นะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรแบบนี้แล้วจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงซึ่งสาลีก็ไม่ได้ไปตามว่าเขาอัปเดตอะไรกันยังไงนะถ้าเกิดว่าใครตามเรื่องนี้แล้วได้ผลเป็นยังไงหรือว่ามีเรื่องมาเล่าที่แบบว่าสาลีเล่าไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งคร่าวๆที่สาลีรู้เท่านั้นเองนะก็ สาลีเนี่ยปกติก็อยู่ในบ้าน เวลาออกแดดก็คือจะออกไม่ได้เยอะเท่าไหร่ยุโรปเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะประเทศบ้านสาลี่เนี่ยมันจะครึ้มๆใช่ไหมนอกจากซัมเมอร์เนี่ยมันจะมีแดดค่อนข้างนานหน่อยค่อนข้างยาวนานตลอดทั้งวัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฤดูอื่นเนี่ยมันก็จะครึ้มๆสาลี่ก็จะไม่ค่อยโดนแดดมากสักเท่าไหร่ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า SPF น้อยเนี่ยสาลี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เขาบอกว่าคนที่อยู่ในร่มหรือว่าอยู่ในอาคารเป็นส่วนใหญ่เนี่ยใช้ SPF 10-15 ก็โอเคแล้วประมาณนั้น อันนี้เท่าที่สาลี่เคยศึกษามานะคะ ไม่แน่ใจว่าถูกต้องอะไรยังไง แต่เคยได้ยินมาว่าแบบนั้นถ้าอยู่ในร่มในอาคารหรือไม่ได้โดนแดดมาก 10-15 ก็โอเคแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นแดดที่เมืองไทยน่าจะสักประมาณ 30-35 อะไรประมาณนี้นะ ก็สาลี่คิดว่าคงจะใช้อันนี้แหละนะ ก็คงจะใช้ แต่ว่าตอนนี้กันแดดที่มีอยู่ยังไม่หมดก็เลยยังไม่ได้ทดลองใช้ตัวนี้ เดี๋ยวใช้แล้วจะมาบอกเพื่อนๆว่าดีหรือไม่ดียังไง ปกติเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วสาลี่ไม่ได้ไปไหนสาลี่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้กันแดดสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าสาลี่เป็นสิวแล้วมีจุดด่างดำเนี่ย มีจุดด่างดำที่เห็นชัดเนี่ยสาลี่ก็จะใช้พวกผลิตภัณฑ์ รักษาจุดด่างดำใช่ไหมแล้วช่วงนั้นน่ะสาลี่จะใส่ใจการทากันแดดเป็นพิเศษ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบรักษาจุดด่างดำอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ได้ใช้กันแดดช่วยเนี่ยระยะเวลาในการรักษาเนี่ยมันจะไม่เร็วเท่าที่ควรนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆละกันถ้าเป็นจุดด่างดำเป็นช่วงที่มีจุดด่างดำอยู่เนี่ยแนะนำให้ ใช้ครีมกันแดด เน้นครีมกันแดดช่วงนั้นเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าแดดเนี่ยแหละมันจะยิ่งทำให้จุดด่างดำของเราเห็นชัดขึ้นนะ กลับมาที่แบรนด์ iUNIK กันมั่งนะคะสลี่อยากหาเซรั่มที่มันช่วยในเรื่องของริ้วรอยทุกคน ก็เซรั่มในเรื่องของความชุ่มชื้นเนี่ยหาง่ายอยู่ไม่ได้หายากอะไรนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำออกมาดี แต่ว่าเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยสลี่ก็เอ๊จะซื้ออะไรดี ไปเจออันนี้แล้วขอบอกรับสารภาพเลยว่าสาลี่ตอนเปิดกล่องมาก่อนทำวิดีโอเนี่ยสาลี่ลืมไปแล้วว่าทำไมเราถึงเลือกตัวนี้มา เป็น iUNIK Beta Glucan ถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิดนะคะ Glucan Power Moisture Serum เขาเขียนข้างกล่องว่ามันช่วย ในเรื่องของ Moisturizer ก็คือให้ความชุ่มชื้นแบบจริงจังเลยนะ แล้วก็ Soothing Care ก็คือให้ผิวเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ Skin Elasticity นะคะ มันจะช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นของผิวอะไรประมาณนี้ แล้วก็สาลี่ไปเปิดอาหารมาเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันมีสารสกัดใหม่นะคะ ซึ่งจะให้ความชุ่มชื้นมากกว่า Hyaluronic ถึง 2 เท่าในการเราก็ตกใจเลยเฮ้ยทำไมเคลมแบบว่าแรง เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นแรกเลยเนี่ยสกินแคร์รุ่นแรกๆเนี่ยตัวให้ความชุ่มชื้นมันก็คือจะเป็นกลีเซอรีนใช่ไหม พอรุ่นที่ 2 second generation เขาก็บอกว่ามันจะเป็น hyaluronic ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นล่าสุด third generation เขาบอกว่ามันจะเป็นสารสกัดจาก mushroom ก็คือเห็ดนั่นแหละ ซึ่งดีกว่า hyaluronic ถึง 2 เท่า เก็บกักความชุ่มชื้นได้ดีกว่า แล้วก็ช่วยในเรื่อง texture ของผิวดีกว่า โอ้โห ตอนที่อ่านนะคือแบบว้าวมาก เฮ้ยทำไมมันแบบว่า เคลมเยอะขนาดนี้แต่ว่าสาลี่เองอ่ะก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ ซึ่งเวลาที่เราซื้อสกินแคร์ของแบรนด์ iUNIK เนี่ยสาลี่ชอบตรงที่เขามีสติกเกอร์โฮโลแกรมตรงนี้ด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เปิดนะ มันจะมีสติกเกอร์แบบนี้กันเอาไว้ แล้วก็เป็นโฮโลแกรมของ iUNIK โดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะเช็คได้ว่า เอ้ย ของที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่า หรือว่ามีใครเปิดใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ขวดด้านในจะเป็นแบบนี้ ขวดลักษณะเดียวกันกับตัว Black Snail เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แต่อย่างที่บอกว่าสาลี่ยังไม่ได้ทดลองใช้ เดี๋ยวรอสาลี่ใช้แล้วก็มาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากรอฟังอัปเดตอยากซื้อมาใช้เลยทดลองใช้เองนะคะ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 15 ยูโรนะคะของ iUNIK เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ละกันผลิตภัณฑ์ที่สาลี่พูดถึงในเทปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างเป็นลิงก์ของ Yes Style ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดซื้อสาลี่จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรทิปให้สาลี่นิดนึงนะคะ แต่ก็ถ้าไม่อยากใช้ลิงก์ของสาลี่ไม่เป็นไรก็ไปกด search หาเอาที่ yesstyle.com ก็ได้ไม่ว่ากันไม่เคือง โอเค ตัวถัดมานะเป็นของ ยี่ห้อเดี๋ยวก่อน Beauty of Joseon จะบอกว่าสาลี่อะชอบเปิดไปดูเว็บ yesstyle.com แล้วก็ไปดูว่ามันมีอะไรน่าซื้อน่าสั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเจอตัวนี้มันเป็นเซรั่ม oil ซึ่งสาลี่ชอบใช้เซรั่ม oil นะ แต่ว่าจะต้องดูว่าตัวนั้นเนี่ยทำออกมาได้ดีหรือเปล่า ตัวที่สาลี่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นตัว Clarins Double Serum อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเซรั่มผสม oil ที่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเวลาที่ใช้นะคะ เราก็พยายามอยากจะหาตัวที่แบบว่า มาใช้แทนได้แล้วก็ราคาย่อมเยากว่าใช่ไหมแล้วก็ search ไป serum oil ตัวเนี้ยมันก็ขึ้นมาเป็นของ Beauty of Joseon ซึ่งตอนที่สั่งเนี่ย เราไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อน แล้วก็แบบ ไม่เคยเห็นใครพูดถึงมาก่อน พอสั่งมาปุ๊บมาส่งที่บ้านปุ๊บ เปิดดูวิดีโอเท่านั้นแหละโอ้โหมีมาเลยวิดีโอสปอนเซอร์ที่มาจากแบรนด์นี้ Beauty of Joseon นะคะ แล้วก็มีหลายวิดีโอเหมือนกันนะที่เป็นสปอนเซอร์นะคะ แต่ก็ไม่เยอะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเกลื่อนตลาดเลย ไม่รู้ดิเพื่อนๆเป็นเหมือนสาลี่เปล่าสาลี่นะ พักหลังๆ ปีหลังๆมาเนี้ย 4-5 ปีหลังมาเนี้ย ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่แบบว่าทำการตลาดเยอะเกินไปอะเช่นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรจ้างสปอนเซอร์รีวิวเยอะจนเกินไปอะสาลี่จะแบบ ขยาดเลยอะสาลี่จะค่อยๆแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไร จะอยู่ห่างผลิตภัณฑ์นั้นไว้สักพักหนึ่งก่อนอะให้มันซาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราแบบค่อยมาซื้อค่อยมาลองทีหลังก็ได้ ถ้าเกิดว่าแบบว่า มันยังมีคนพูดถึงอยู่3 เดือน 5 เดือนแล้วมันยังมีคนพูดถึงอยู่อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดแบบออกมาตุ้มนึงแล้วแบบว่าโอ้โหจ้างสปอนเซอร์กันเยอะๆเลยอะโอ้โหเราแบบ พอก่อนพี่นะ ก็ไม่รู้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันเปล่า ถ้าเกิดว่าออกใหม่แล้วแบบว่าเราไม่ค่อยเห็นวิดีโอสปอนเซอร์เราจะยิ่งอยากใช้ ไม่รู้เหมือนกันใครเป็นไหม <laughs> อันนี้นะคะเป็นเซรั่มเนื้อผลิตภัณฑ์ด้านในเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้เลยน่าใช้มากๆเลยค่ะสาลี่ยังไม่อยากแกะนะ เพราะว่าถ้าแกะมาแล้วมันต้องรีบใช้ให้หมดใช่ไหมคะ ขวดนี้เนี่ย 30 ml นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 10 ยูโรเองอะทุกคน เขาบอกไว้ว่ามันเป็นแบบRepair Serum ใช่ไหมคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยเนี่ยแหละ แล้วก็ส่วนผสมหลักๆเลยก็จะเป็น ginseng ก็คือเป็นโสม แล้วก็มีส่วนผสมที่มาจาก snail ด้วยนะคะ หอยทากนั่นเองนะ เท่าที่สาลี่ฟังจากวิดีโอสปอนเซอร์รีวิวนะ เขาก็จะบอกว่าแบรนด์แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบว่าใส่ใจในเรื่องของส่วนผสมมากแต่ละอย่างเนี่ย ก็คือเขาจะคัดสรรมาอย่างดี แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใส่ใจธรรมชาติด้วยนะคะ วิธีการสกัดอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น clean clean อะไรแบบเนี้ยฟังแล้วแบบน่าใช้มากเลย ขวดเนี่ยก็คือเป็นขวดพลาสติกนะคะ เป็นไม่ใช่แก้วนะ เดี๋ยวสลิจะใช้ก่อนลองใช้ก่อนแล้วก็เอามาอัปเดตกัน แต่ว่าแบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นน้องใหม่ที่อยู่ในกระแสละกัน เพราะว่าเห็นวิดีโอสปอนเซอร์บ้างแล้ว แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าไม่เยอะนะคะ ก็ไม่เยอะนะ ทีนี้ถัดมาถึงแบรนด์ที่บ้านเราเนี่ยน่าจะรู้จักกันดี คุ้นเคยกับแบรนด์แบรนด์นี้แน่นอนเลย เพราะว่ามันเคยมีเคาน์เตอร์มาตั้งที่บ้านเรา ที่บอกว่าเคยเนี่ยเพราะสาลี่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ไหมนะคะ ใครที่รู้ก็เขียนมา confirm กันได้ เขียนคอมเมนต์มา confirm กันได้ ก็คือแบรนด์ Missha นั่นเองนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Time Revolution Treatment Essence ตัวนี้นะคะอูตัวนี้ดังมาก ดังมากเลยในปีที่ผ่านมาถึงขั้นติดอันดับให้รางวัลกันเลย เราก็เลยรู้สึกอ่ะไม่ได้แล้ว เราต้องทดลองกันหน่อย และยิ่งเป็นแบรนด์ที่ สาวๆทางบ้านเราคุ้นเคย เวลาพูดถึงมันก็จะแบบเขาเรียกว่า relate กันง่ายขึ้นใช่ไหมคะ อันเนี้ย Time Revolution เนี่ยรู้สึกว่าจะมีเป็นครีมด้วยนะ เป็นเซรั่มด้วย แต่ว่าสาลี่ เลือกตัว Essence มา ซึ่ง Essence อันเนี้ย เขาบอกว่าข้อดีก็คือมันไม่ต้องแบบว่าเทแล้วมาแปะแปะแปะหน้า มันเป็น essence ที่แบบว่าเราสามารถเปิดแล้วก็ฉีดฉีดฉีดได้เลยความสะดวกสบายมันก็มีอยู่นะ แล้วดูแพ็กเกจดูความสวยงามของแพ็กเกจดิ ชนะเลิศเนอะแต่สาลี่ก็ยังไม่ได้ทดลองใช้ <laughs> วิดีโอนี้อย่าด่ากันนะว่าทำไมไม่ทดลองใช้ก่อนแล้วค่อยมาเล่าก็มีบางอันนั่นแหละที่ทดลองใช้ไปแล้วก็รอคิวนิดนึง เพราะอย่างที่บอกแหละเราจะไม่เปิดผลิตภัณฑ์ที่มันเหมือนกันใช้พร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอามารีวิวอ่ะมันแยกไม่ออกใช่ไหมถ้าเกิดเรามีผลิตภัณฑ์ที่เหมือนกัน สักแบบอ่ะ3ตัว บางคนอะ10ตัวเลยนะ บางคนอะขอบอกบางคน10ตัวเหมือนกัน แล้วเวลาเราใช้ปนกันไปปนกันมา เวลาเอามารีวิว มาพูดถึงผลลัพธ์อะมันแยกไม่ออกว่าตกลงที่มันดีขึ้นมันตัวไหนกันแน่ ถูกต้องปะ นั่นแหละก็อันนี้น่าสนใจมากแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ใช้อันนี้มากเลย หมดแล้วแหละเรื่องสกินแคร์ทีนี้มาถึงเรื่องของเครื่องสำอางมั่งเรื่องของเครื่องสำอาง อันแรกเลยที่สั่งมาจาก Yes Style เนี่ยเป็นตัวนี้นี่ลิปตัวนี้นะคะ ก็คือว่าก่อนหน้านี้สาลี่อะสั่งตัวนี้มาของ APU นะคะเป็น water lip tint สาลี่ชอบ lip tint แล้วก็ชอบเนื้อแบบตัวนี้ใช่เลยชอบมากนะคะ แล้วก็เป็น dupe ของ YSL ด้วย แล้วเราไปพิมพ์อีกแล้วไปพิมพ์ search หาว่าเฮ้ยมันมี lip tint อันไหนที่แบบน่าใช้อีกนะคะ มันก็มีขึ้นมาเป็นตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rome and N ถ้าสาลี่ออกเสียงไม่ผิดนะคะ เปิดออกมาเราก็ว้าวเลยนะ โอ้โหแพ็กเกจทำออกมาสีสันน่ารัก แล้วก็แบบว่า วัสดุดีนะคะ ตัวเปิดปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ชอบเลยแหละนะคะ แล้วก็สีที่สาลี่เลือกมาเนี่ยเป็นสี Fig เบอร์ 6 นะคะ อันนี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ 7.5 ยูโรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เฮ้ยสาลี่ไม่รู้เป็นไร ถ้าเกิดว่ามันมีให้เลือกนะ หลายๆสี แล้วมันมีสีที่แบบว่าเป็นชื่อ Fig นะสาลี่ก็จะเลือกสีนั้นแหละ เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบประมาณว่าเข้ากับสีผิวเรา <laughs> สีเป็นสีแบบนี้นะคะ สีเบอร์ 6 สี Fig นะคะ แล้วอยากจะบอกว่าสีสวยแพ็กเกจดีอะไรดี แต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์อะ fail มากเลย คือแบบว่าเวลาที่ทาไปเนี่ยมันเป็น tint ๆใช่ไหมคะ มันจะแห้ง มันทำให้ปากแห้ง แล้วก็มันจะแบบปากมันจะตึงเลยทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบ ถ้าเป็น water tint เนี่ยเราก็ อยากได้อะไรแบบเนี้ยเนื้อแบบเนี้ยเวลาทาไปแล้วมันเป็น tint ระเรื่อแล้วก็ริมฝีปากไม่แห้งด้วยนะคะ แต่ว่าถามว่าติดทนไหมก็คือติดทนแหละ แต่ว่าทาไปแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมันดูดความชุ่มชื้นไปจากริมฝีปากตึงเลยอะค่ะก็เลยไม่ชอบ แล้วก็สาลี่สั่งมาสีเดียวตอนแรกกะว่าเฮ้ยถ้ามันเนื้อดีสีสวยเราก็จะสั่งมาเพิ่มใช่ไหมแต่ว่าก็คงแบบหยุดไม่สั่งแล้วอีกตัวหนึ่งที่เป็นเกาหลีเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยฝากให้น้องซื้อที่เมืองไทยเพราะว่าที่ Yes Style อ่ะมันไม่มีสีเบอร์นี้มันมีแต่สีเบอร์อื่นๆใช่ไหมคะนั่นก็คือ cushion ของ Laneige นั่นเองเป็น Neo Cushion เป็นรุ่น Glow นะคะ สีแพ็กเกจเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบว่ารีวิวเยอะมากสาลี่ทดลองใช้แล้ว ชอบวันนี้ก็ใช้อยู่เนี่ย อันนี้คือ cushion เลย cushion แล้วสาลี่ก็มีแค่ลงคอนซีลเลอร์ L'Oreal True Match ใต้ตาเท่านั้นเองแล้วก็ลงแป้งนะคะ ก็ชอบปกปิดเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ได้แบบว่าปกปิดมาก แต่ก็ได้ในระดับที่เราพอใจใช้ได้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ แล้วก็เหตุผลที่ซื้อสีนี้มาเพราะว่า สาลี่ดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าสี ฟ้าฟ้าฟ้าเขียวๆเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนผิวมัน ซึ่งที่เนี่ย มันอากาศแห้งใช่ไหมสาลี่ก็เลยคิดว่าเอารุ่นชุ่มชื้นมาดีกว่า แล้วก็ใช้เนี่ยระหว่างวันถามว่าหน้ามันไหมก็ไม่มันนะ มันอาจจะมีแบบว่า เขาเรียกอะไรวาวขึ้นมานิดนึง แต่ก็ตบซับด้วยแป้ง แต่ว่าตอนที่วาวนี่ก็ไม่น่าเกลียดนะสาลี่ชอบรุ่นนี้ชอบมากเลยแหละ แล้วก็ข้อดีของมันคือมันมี refill เพราะว่าสาลี่อ่ะซื้อ cushion อีกอันหนึ่งของ MAC มาราคาเนี่ยแพงกว่าด้วยนะ แพงกว่าของ Laneige แล้วก็ไม่มี refill ด้วย แต่ว่าของ Laneige เนี่ยถูกกว่าแล้วก็มี refill ด้วยhappy love มากเลยอ่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ลองก็อ่ะไปลองของเขา <laughs> นอกจาก cushion แล้วยังมีลิปด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นลิปบาล์มมีสี สาลี่ก็ชอบซื้อลิปบาล์มมีสีมาก แล้วก็เห็นของ Laneige มันออกนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากเมืองไทยอีกเหมือนกัน เพราะว่าที่ Yes Style ไม่มีรุ่นนี้ขายนะคะ เป็น Laneige Lip Glowy Balm นะคะสาลี่ฝากน้องซื้อมา 2 สีเลย สีเบอร์รี่นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดใช้เป็นสีพีชนะ สีพีชเขาก็จะเป็นหลอดสีเหลืองๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่ามันพีชตรงไหน เพราะปกติสีพีชมันจะแบบอมชมพูอมส้มใช่ไหมแต่ว่าพีชอันนี้ออกมาเหลืองเลยนะคะ ก็สาลี่ใช้สีเบอร์รี่เนี่ย ทุกวันนี้ใช้อยู่โหใช้แล้วแบบว่าติดกระเป๋าติดมือติดทุกอย่างติดไปหมดชอบมากเลย ถามว่ามันต่างจาก sleeping lip mask ตรงไหนก็คือว่าเนื้อมันคล้ายกันมากเลย เพียงแต่ว่ามันจะเป็นรุ่นที่แบบเบาขึ้นนะคะสามารถใช้ได้ทั้งวันใช้ตลอดวันแล้วก็ให้ความชุ่มชื้น มีสีแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเขาจะแบบ ระเรื่อมากเวลาที่แบบว่า ทาบนริมฝีปากของเราแล้วเนี่ยสาลี่ริมฝีปากคล้ำไงเวลาทาแล้วมันก็จะไม่ได้เห็นสีมาก แต่ว่ามันก็จะมีความระเรื่อความใสความสุขภาพดีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบกลิ่นหอมเบอร์รี่ชอบมากเลย แนะนำนะ อันเนี้ยใครที่เป็นคนที่แบบว่าบ้าลิปบาล์มมีสีอะไรแบบนี้เหมือนกันถามว่าเหนียวเหนอะหนาไหมก็ไม่เลยนะคะ มันจะมีความหนึบหนึบนิดนึง แต่ว่าไม่เหนียวเราก็รู้สึกว่าความหนึบนี่แหละ มันทำให้ลิปอยู่ทนบนริมฝีปากนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าทนนานตลอดทั้งวันไหมก็ไม่นะคะ ก็ต้องมีการแบบเติมซ้ำแต่ว่าข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราทาไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่า ลิปมันจะหลุดออกไปหมดแล้วเนี่ยปากก็ยังชุ่มชื้นอยู่ไม่แห้งแนะนำแนะนำ <laughs> ขายอีกอันนึงที่เป็นลิปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นลิปไม่มีสีสาลี่เห็นแล้วก็เลยแบบสนใจดีมันเป็นของอะไรนะเดี๋ยวก่อน ลืมไปแล้วว่ามันเป็นของอะไร อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของญี่ปุ่นอะ Hada Labo แล้วอันนี้เนี่ยเป็น Hada Labo Hyaluronic เป็นลิปนะคะที่มีส่วนผสมของ hyaluronic แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย hyaluronic เนี่ยมันแบบว่าให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมแล้วเขาเอามาเป็นส่วนผสมหลักในลิปบาล์มอันนี้มันก็น่าจะดูแบบน่าใช้ใช่ไหมปกติลิปมีสีเนี่ยสาลี่ก็จะทาระหว่างวันใช่ไหมทีนี้ตอนจะนอนอ่ะสาลี่จะเลือกลิปบาล์มที่แบบไม่มีสี เพราะถ้าเกิดว่าทาที่มีสีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไปติดผ้าปูที่นอนใช่ไหมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวคืนนี้ทดลองใช้เลยแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงมั่งถัดมาเป็นที่ปัดแก้มกันมั่งที่ปัดแก้มอันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นไม่ใช่เกาหลีนะเป็นของ Can Make นะคะแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบฮิตฮอตกันมากเลยอันนี้มีอยู่ที่ไทยนานละสีที่สาลี่เลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์10เพราะว่าก่อนหน้านี้สาลี่ไปวัตสันบ่อยนะเมื่อก่อนเนี่ยแล้วก็เห็นที่ปัดแก้มรุ่นนี้ทีไรรุ่นดอกกุหลาบเนี่ยก็อยากซื้อแต่พอไปลองแล้วมันก็ไม่มีสีไหนที่มันเข้ากับสีผิวของเราเลย แล้วล่าสุดเนี่ย มีน้องคนดูของสาลี่เนี่ยแหละบอกว่าเฮ้ยพี่สาลี่ลองเบอร์10ไหมมันสวยนะมันน่าจะสวยดีนะแล้วบวกกับว่า ไปดูน้องลิกมั้งแล้วลิกบอกว่าเป็นสุดยอดประจำปีของเขาอ่ะเบอร์10นะก็เลยลองซื้อมานะคะ สีสวยมากเลยพอตอนเห็นแล้วก็แบบสวยมากเลยแล้วก็มีแปรงด้วยกระจุงกระจิงน่ารักยังไม่ได้ทดลองใช้แต่ว่า ชอบอะเห็นแล้วก็ชอบโทนสีหมดแล้วแหละของที่จะเอามาโชว์วันนี้กรุบกริบนะคะเป็นของเกาหลีแล้วก็ของญี่ปุ่นนะคะอันนี้เป็นใบเสร็จของทาง Yes Style นะคะแล้วก็เขามีของแถมมาให้ด้วยนะของแถมเนี่ย รู้สึกว่าสาลี่จะได้ของแถมเกือบทุกครั้งเลยมั้ง มันจะเป็นพวกเป็นมาร์กหน้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็รอบนี้เนี่ยก็จะเป็น Aloe Collagen Mask นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นวิตามิน 75 Maximizing Cream เป็นลักษณะแบบนี้ซองๆโอเคมีแค่นี้หวังว่าคงจะชอบกันถูกอกถูกใจสำหรับขอเห่อสกินแคร์ในวันนี้นะคะบางส่วนที่ยังไม่ได้ทดลองใช้ก็เอามาบอกแล้วว่าทำไมถึงซื้อของพวกนี้มาเป็นของที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รางวัลกันหรือว่าเป็นของที่เขากำลังฮิตเห่อกันพูดถึงกันบ่อยในช่วงที่ผ่านมานะคะใครสนใจก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ yesstyle.com ก็ได้นะคะหรือว่าจะดูที่ Shopee บ้านเราก็ได้นะส่งไวดีสั่งวันนี้ส่งถึงบ้านพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะสั่งที่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ลิงก์ของสาลี่ที่จะขึ้นไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างเนี่ยก็สาลี่จะได้ค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะคะขอบคุณล่วงหน้าเลยถ้าเกิดว่าใครที่สั่งของแล้วก็ใช้ลิงก์ของสาลี่นะก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะอาจจะเป็นคอเห่อของที่แบบสาลี่หมดแล้วซื้อมาใช้ซ้ำอะไรแบบนี้หรือว่า อาจจะเป็นของที่ใช้หมดแล้วในเรื่องของสกินแคร์เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนะคะยังไงเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วบ๊ายบายนะคะ